เดี๋ยววันนี้ผมมีทริค จาก iPhone มาฝากนะครับ ทุกท่านอย่าลืม กดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เราไปที่ ทริคแรกกันเลยนะครับ เวลาที่เรามีการ พิมพ์ข้อความ นะครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความไว้เนี่ย แล้วเรา ไม่ต้องการข้อความนี้แล้วเราอยาก จะลบมันทิ้งไปเนี่ย เราก็ทำได้ง่ายๆ โดยใช้ 3 นิ้ว แตะแล้วลากไปทางซ้ายนะครับ ข้อความมันก็จะหายไป แต่เกิดเราเปลี่ยนใจเราอยากกลับมา เราก็ 3 นิ้วแตะ แล้วก็ลากมาทางขวานะครับ ข้อความที่เราอ่านดูไปเมื่อสักครู่ มันก็จะกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นทริค แรกจาก iPhone นะครับ ต่อไป ให้เรา ไปดูวิธีการใช้ AirDrop นะครับ การใช้ AirDrop ให้เราไปที่ Control Panel นะครับ เรา เปิด Control Panel ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด ค้างนะครับ กดค้างที่ปุ่มสีฟ้า ปุ่ม Wi-Fi นะครับ พอเรากดค้างแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นมันขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านล่าง ซ้ายนะครับ จะขึ้นว่า AirDrop นะครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งให้เราเลือกนะครับ ให้เราติ๊กไปที่ทุกคนนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ นี้เราก็สามารถที่จะ ส่งรูปภาพโน้ตวิดีโอ ไฟล์งาน ผ่าน AirDrop โดยที่ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ ต่อไปจะเป็นทริคที่ 3 ครับ ในส่วนของ LINE นะครับ ในบางครั้งเราอาจจะ งอนกับแฟนอยู่ แล้วก็ แฟนส่ง LINE มา ก็อยากจะอ่านโดยที่ไม่ให้เขารู้นะครับ ว่าเราเปิดอ่านนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ไปที่ไอคอนของ LINE แล้วก็แตะเลือกไปนะครับ เราก็เลือกไปที่แชทนะครับ มันก็จะเห็น เป็น ที่เขาส่งมานะครับ ถ้าเราแตะไปเนี่ย คลิกไปเลยเนี่ย มันก็จะขึ้นว่ามันก็จะแสดงหน้าขึ้นมา แล้วก็ขึ้นว่า read เลยนะครับ เขาก็จะรู้ว่าเราอ่านนะครับ วิธีการที่ไม่ให้เขารู้ก็คือเรากด ไปนะ กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ เราก็จะเห็นว่าเขาส่งอะไรมา ถ้ามีข้อความมันก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วเราจากนั้นเราแตะไปที่พื้นที่ว่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกลับมา มันจะยังค้างอยู่ โชว์สีเขียว ว่ายังไม่ได้อ่านอยู่นะครับ ก็ ทำง่ายๆแค่นี้ครับ เผื่อเอาไว้ใช้เวลางอนกับแฟนนะครับ ต่อไปเราไปดูทริคที่ 4 นะครับ จะเป็นการเปลี่ยน Dark Mode ตามเวลานะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าครับ เสร็จแล้วให้เลือก ไปที่จอภาพและความสว่างนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกที่อัตโนมัตินะครับ ครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เขาก็จะปรับ กลางวัน ในโหมดปกติกลางคืนก็จะเป็น Dark Mode ให้เรา โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปเป็นทริคที่ 5 นะฮะ การคิดเลขเร็วหรือเทียบสกุลเงิน นะครับ ให้เราออกไปที่หน้า Home นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแรกเลย เราจะเห็นว่าด้านบนมันจะมีแถบ ค้นหาอยู่นะครับ สมมุติว่า เราต้องการคิดเลข สมมติว่าเราต้องการคิด 500 นะ หารด้วย 5 นะครับ เราก็ แตะไปที่ค้นหานะครับ แล้วเราก็ใส่เลข 500 นะครับ แล้วก็ slash นะครับ 5 มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ เท่ากับ 100 นะครับ ก็ สามารถ หารบวกลบคูณหารได้ง่ายๆเลย โดยที่ เราไม่ต้องเข้าไปค้น เปิดหาเครื่องคิดเลขนะครับ หรือเราต้องการเทียบสกุลเงินนะครับ สมมุติว่าเรา จะเทียบสกุลเงิน 1 ดอลลาร์ ตอนนี้มีค่าเท่ากับกี่บาท เราก็ใส่ ตรงที่ค้นหานะครับ ใส่เลข1แล้วก็ ใส่สกุลเงินเข้าไปของ US นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราว่า 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 11.29 บาทไทยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะทำให้เราทำได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเอาทริคดีๆมาฝากอีกครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอแชร์ของ iPhone แค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ